บทที่หนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอ่านการเขียนคำไทย ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอ่านการเขียนคำไทย สำคัญยิ่งต่อการดำเนินชีวิตจนอาจกล่าวได้ว่า การติดต่อสื่อสารถือเป็นปัจจัยห้าในการดำรงชีวิต ดังนั้นการติดต่อสื่อสารให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ระหว่างผู้ติดต่อสื่อสาร จึงต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลัก ทั้งการพูด การอ่าน และการเขียน กำเนิดอักษรไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยทรงดัดแปลงมาจากอักษรขอมหวัดและอักษรไทยเดิม ซึ่งดัดแปลงมาจากอักษรมอญและคิดอักษรไทยขึ้นใหม่ให้มีสระและเสียงวรรณยุกต์ให้พอใช้กับภาษาไทย รูปอักษรไทย อักษรไทยปัจจุบันแบ่งเป็นสี่ชนิด คือ สระ พยัญชนะ วรรณยุกต์ และเลข สระมี สามสิบสอง ตัว ดังรูป วรรณยุกต์มีสี่รูปห้าเสียง คือ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา ดังนี้ ตัวเลขมีสิบตัว คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสียงในภาษาไทยมีสามชนิด คือ หนึ่ง เสียงสระหรือเสียงแท้ สอง เสียงพยัญชนะหรือเสียงแปร สาม เสียงวรรณยุกต์หรือเสียงดนตรี เสียงสระในภาษาไทยแบ่งออกเป็น สระเดี่ยว มีจำนวน สิบแปด เสียง สระผสมมีจำนวน หก เสียง เสียงพยัญชนะหรือเสียงแปร คือเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอ แล้วกระทบกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปาก เช่น คอ ปุ่มเหงือก ฟัน ริมฝีปาก ซึ่งทำให้เกิดเป็นเสียงต่างๆ เสียงวรรณยุกต์หรือเสียงดนตรีก็คือเสียงสระหรือเสียงพยัญชนะ ซึ่งเวลาเปล่งเสียงแล้วเสียงจะมีระดับสูงต่ำ เหมือนกับเสียงดนตรี สำหรับเสียงวรรณยุกต์ที่ใช้ในภาษาไทยมีห้าเสียงดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสียงสามัญ สอง เสียงเอก สาม เสียงโท สี่ เสียงตรี ห้า เสียงจัตวา การผันอักษร อักษรหรือพยัญชนะไทยนั้น แบ่งออกเป็นสามระดับเรียกว่าไตรยางศ์ ระดับที่หนึ่งมีเสียงเรียกว่าอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ระดับที่สองมีเสียงระดับกลางเรียกว่าอักษรกลางมีเก้าตัว ระดับที่สามมีเสียงระดับต่ำเรียกว่าอักษรต่ำมียี่สิบสี่ตัว บทที่สอง การใช้พจนานุกรม การใช้พจนานุกรม ปัจจุบันสื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสาร เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการค้นคว้าข้อมูลต่างๆได้ แต่ก็มีจุดบกพร่องบางประการที่ไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานในการอ้างอิงข้อมูลได้ ดังนั้น บางครั้งจึงยังมีความจำเป็นที่ต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกรวบรวมไว้เป็นรูปเล่มเอกสาร เช่น พจนานุกรม การเรียงลำดับและวิธีเก็บคำ การเรียงพยัญชนะ เรียงตามอักษรคือ กอไก่ถึงฮอนกฮูก ในพจนานุกรมจะไม่ได้ลำดับตามเสียง ส่วน ฤ รือ ลำดับไว้หลังตัวรอเรือ และ ลึ ลือ ลำดับไว้หลังลอลิง ดังนี้ การเรียงสระ ดังรูปต่อไปนี้ การเรียงลำดับคำ ซึ่งเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะมาก่อนรูปสระ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก ข้อสังเกตจะมีตัวอักษรเพิ่มเติมสี่ตัวคือ ฤ รือ จะอยู่หลัง รอเรือ และ ลึ ลือ จะอยู่หลังลอลิง จำพวกคำที่นำด้วยกระ บางพวกใช้แต่กระอย่างเดียว บางพวกใช้เป็นกะก็ได้ คำที่เพิ่มพยางค์หน้าซึ่งใช้ในคำประพันธ์โบราณ ยกตัวอย่างเช่น มี่เป็นมะมี่ ริกเป็นระริก ครื้นเป็นคะครื้น หรือคละครื้น แย้มเป็นยะแย้ม ภาษาบางกินพูดสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น กะดะ พูดแค่เพียงดะไม่มีกะ คำที่มีเสียงกลับกัน ยกตัวอย่างเช่น ตะกุด เป็น กะตุด ตะก้อ เป็น กะต้อ คำต่อไปนี้เป็นคำที่ใช้มากในบทกลอน เช่น คำที่เติม อา อี หรือ อิน ข้างท้าย เช่น กายา กายี กายิน ศัพท์ที่มีมูลรากอย่างเดียวแต่แปลงรูปได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น หิมวัต แปลงรูปเป็น หิมวาท หิมวาน หิมพานต์ หิมวัน หิมพานต์ และหิมวา โดยได้ให้บทนิยามไว้ที่ศัพท์เดิมคือที่หิมวัต การเรียงลำดับคำที่เป็นนามย่อย ยกตัวอย่างเช่น ตะนอย ช่อน คา ไม่ได้เรียงรวมกับตัวสามัญนาม นก ปลา หญ้า ไว้แห่งหนึ่ง ตามตัวอักษรและเรียงนามย่อยไว้ต่างหาก เช่น กระจอก ช่อน คา ตามตัวอักษรอีกเหมือนกัน คำสองคำเมื่อผสมกันแล้ว โดยคำแรกเป็นคำเดียวกับแม่คำหรือคำตั้ง มีความหมายเกี่ยวเนื่องกับคำตั้งจะเก็บเป็นอนุพจน์ คือลูกคำของคำตั้งนั้นๆ เช่น กดขี่ กดคอ กดหัว เก็บเป็นลูกคำของคำกด เว้นแต่คำที่ผสมกันนั้นจะมีความหมายที่อิสระหรือต่างไปจากคำตั้ง จึงจะแยกเป็นคำตั้งต่างหาก คำเดียวกันซึ่งอาจผสมอยู่ข้างหน้าอื่นหรือหลังคำอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น น้ำ ผสมอยู่ในคำต่างๆ เป็นแม่น้ำ ลูกน้ำ น้ำใจ ถ้าคำที่อยู่ข้างหน้าคำน้ำเป็นอักษรตัวอื่น จะลำดับไว้ที่อักษรนั้นๆ อักขรวิธี ตัวสะกดที่มีอักษรซ้ำและอักษรซ้อน ได้วางหลักเกณฑ์ใหม่ดังต่อไปนี้ ตัวสะกดที่มีอักษรซ้ำ เช่น กิจ เขต จิต ในกรณีที่ตัวหลังไม่สระกำกับ ให้ตัดออกตัวหนึ่งเป็น กิจ เขต จิต สอง การประวิสรรชนีย์ ได้วางหลักเกณฑ์ไว้ดังนี้ คำที่ในภาษาเดิมมีพยัญชนะตัวต้นสองตัวซ้อน แต่ในภาษาไทยเพิ่มเสียงอ่านตัวหน้าเป็นอะ ไม่ประวิสรรชนีย์ เช่น ผจญ ผทม คำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ถ้าต้องการให้พยางค์ท้ายของคำเป็นเสียงอะ ให้ประวิสรรชนีย์ โดยถือการเขียนตามระเบียบคำไทย สาม หลักการใช้ไม้ไต่คู้ ไม้ไต่คู้มีหลักเกณฑ์การใช้ เช่น ใช้กับคำที่ผสมสระเสียงสั้น เช่น ก็ เก็ง เก็บ แข็ง เค็ม เจ็บ ชุม เห็ด เม็ด เห็น เอ็นดู สี่ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรนำหรืออักษรควบ เมื่อแผลงออกเป็นสองพยางค์ พยางค์ท้ายย่อมมีเสียงวรรณยุกต์เท่ากับคำเดิม จึงไม่ต้องใช้ หอ นำ เช่น กลับ ห้า คำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตซึ่งออกเสียงได้หลายอย่าง และนิยมเข้าสมาสกับคำอื่น เช่น ศิลปะ ให้ไว้สามรูปคือ ศิลปะ ศิลป์ ศิลปะ รูปศิลปะให้ไว้สำหรับใช้เข้าสมาสกับคำอื่น เช่น ศิลปกรรม ศิลปศาสตร์ รูปศิลป์ในกรณีที่ออกเสียงว่าศิลป์ เช่น นาฏศิลป์ และรูปศิลปะ ใช้ในกรณีที่อยู่โดดๆ และต้องการให้ออกเสียงว่าศิลป์ หก ลูกคำซึ่งอาจมีปัญหาในการอ่าน เพราะการอ่านไม่เหมือนคำอ่านของแม่คำทุกคำ ในกรณีนี้จะบอกคำอ่านของลูกคำนั้นๆไว้ เช่น กล หรือกลละ ความหมาย หนึ่ง การนิยามคำที่มีความหมายหลายนัย โดยปกติเรียงบทนิยามที่ใช้อยู่เสมอและที่เห็นว่ามีความหมายเด่นไว้ก่อน แต่มียกเว้นบางคำซึ่งประสงค์จะแสดงประวัติความหมาย ก็อาจเรียงบทนิยามที่เห็นว่าเป็นความหมายเดิมไว้ก่อน แล้วบอกที่มาบอกคำตรงกันข้ามหรือคำคู่ และได้พยายามให้ตัวอย่างที่ใช้เฉพาะคำที่มีใช้ไม่มากนัก สอง คำที่มีความหมายหลาย ๆ สิ่งรวมทั้งความหมายที่เป็นชื่อของพืชหรือสัตว์ด้วย จะแยกบทนิยามของพืชหรือสัตว์จากบทนิยามอื่น โดยยกคำนั้นเป็นคำตั้งต่างหาก ดูตัวอย่างคำแก้ว สาม อักษรย่อในวงเล็บบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง เช่น โบ แบบ กฎ ถ้าอยู่หน้าคำบอกชนิดไวยากรณ์ ความหมายว่าทุกบทนิยามเป็นคำที่ใช้เฉพาะแห่งตามที่ระบุไว้ในวงเล็บ สี่ คำที่เป็นชื่อพืชและชื่อสัตว์มีหลักการในการนิยามดังนี้ เช่น พืชที่มีชื่อเดียวกันแต่เป็นพืชต่างวงศ์กันจะนิยามรวมไว้ที่คำตั้งเดียวกัน แต่มีวงเล็บกำกับเลขไว้ที่หน้าบทนิยามของพืชที่ต่างวงศ์กัน เช่น กระโดงแดงในวงเล็บหนึ่ง ชื่อต้นไม้ขนาดใหญ่ในวงเล็บสอง ชื่อต้นไม้ขนาดกลาง ห้า การเก็บลูกคำของคำที่เป็นชื่อพืชหรือชื่อสัตว์ เช่น ลูกคำของพืชหรือของสัตว์นั้นอยู่ในวงเดียวกันกับแม่คำ เช่น กระโดนมีลูกคำคือกระโดนดิน ซึ่งเป็นพืชวงศ์เดียวกัน หรือหมอสามมีลูกคำคือหมอตาล ซึ่งเป็นสัตว์วงศ์เดียวกัน ประวัติของคำ คำใดที่บอกว่ามาจากภาษาใดนั้น โดยข้อเท็จจริงก็ไม่ตรงกับภาษาเดิมทีเดียว เพราะภาษาอื่น ๆ เช่น ภาษาบาลี สันสกฤต เขมร ที่นำมาใช้ในภาษาไทยโดยมากลดพยางค์บ้าง เปลี่ยนอักขระบ้าง เปลี่ยนเสียงบ้าง คำบางคำที่โบราณใช้อักขรวิธีอย่างหนึ่ง แต่ในปัจจุบันได้เปลี่ยนไปแล้ว อาจจะแยกเก็บไว้ทั้งในรูปคำโบราณและรูปคำที่ใช้ในปัจจุบัน บัญชีอักษรย่อและคำย่อที่ใช้ในพจนานุกรม อักษรย่อในวงเล็บท้ายบทนิยามบอกที่มาของคำ ดังรูปต่อไปนี้ อักษรย่อหน้าบทนิยามบอกชนิดของคำตามหลักไวยากรณ์ ดังรูปต่อไปนี้ บทที่สาม หลักการอ่านการเขียนทั่วไป หลักการอ่านการเขียนทั่วไป ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การใช้คำไทยจึงมักมีปัญหาในการสื่อสาร หากผู้รับสารเข้าใจผิดหรือผู้ส่งสารให้ภาษาผิด อ่านออกเสียงผิดก็อาจทำให้เกิดความเสียหายในการสื่อสารนั้นๆได้ การเขียนเว้นวรรค การเว้นวรรคตอนถือว่ามีความจำเป็นมากในการเขียนเพราะจะทำให้เกิดความชัดเจนในการเขียนรูปแบบงานเป็นระเบียบน่าอ่าน การอ่านตัวเลข หนึ่ง การอ่านจำนวนเลขตั้งแต่สองหลักขึ้นไป สอง การอ่านตัวเลขที่มีจุดทศนิยม สาม อ่านตัวเลขที่แสดงมาตราส่วนหรืออัตราส่วนมีหลักการอ่าน สี่ การอ่านเวลาให้อ่านเลขบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีตามลำดับโดยนับจากเข็มนาฬิกาเมื่อเริ่มวันใหม่ ห้า การอ่านวันเดือนปีทางจันทรคติ ปฏิทินทางจันทรคติ หก การอ่านเลขรศที่มีการเปรียบเทียบเป็นพศกำกับ เจ็ด การอ่านบ้านเลขที่ แปด การอ่านรหัสไปรษณีย์ เก้า การอ่านหมายเลขโทรศัพท์ สิบ การอ่านหนังสือราชการ สิบเอ็ด การอ่านเลขแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ สิบสอง การอ่านหมายเลขทางหลวง สิบสาม การอ่านมาตราเงินไทย มาตราเนื้อที่ และมาตราหน้าไม้ ดังรูปต่อไปนี้ และการอ่านมาตราเนื้อที่จะเริ่มอ่านที่เนื้อที่จากไร่ งาน วา ศอก ดังตัวอย่าง สิบสี่ การอ่านทิศทั้งแปดทิศ การอ่านทิศในภาษาไทยนั้นได้จำแนกเป็นแปดทิศ ดังนี้ การอ่านการเขียนคำย่อ อักษรย่อ การใช้อักษรย่อในการเขียนการอ่านอาจก่อให้เกิดความคลาดเคลื่อน หากเป็นคำย่อที่ไม่นิยมใช้ ดังนั้นการใช้อักษรย่อควรใช้เฉพาะคำที่เป็นที่รู้จักดี หนึ่ง อักษรย่อคำนำหน้านาม ดังรูปต่อไปนี้ อักษรย่อชื่อเดือนและอักษรย่อหน่วยชั่งตวงวัด ดังรูปต่อไปนี้ พระปรมาภิไธยย่อและอักษรย่อเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ดังรูปต่อไปนี้ อักษรย่อปริญญาและประกาศนียบัตร และอักษรย่อของกระทรวงดังรูปต่อไปนี้ อักษรย่อหน่วยงานและอักษรย่อส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีดังรูปต่อไปนี้ อักษรย่อส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และอักษรย่อองค์การมหาชน ดังรูปต่อไปนี้ อักษรย่อหน่วยงานอิสระภายใต้การกำกับของสำนักนายกรัฐมนตรี ดังรูปต่อไปนี้ การเขียนอักษรย่อ หนึ่ง ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อ สอง ถ้าเป็นคำสมาสให้ถือเป็นคำคำเดียว และใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกเพียงตัวเดียว สาม ถ้าเป็นคำประสมใช้พยัญชนะต้นของแต่ละคำ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สี่ ถ้าคำผสมประกอบด้วยหลายคำเลือกเฉพาะพยัญชนะต้นไม่ควรเกินสี่ตัว ห้า ถ้าใช้พยัญชนะต้นของแต่ละคำแล้วทำให้เกิดความสับสน ให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์ถัดไป ดังตัวอย่างต่อไปนี้ การอ่านการเขียนเครื่องหมายต่างๆ หนึ่ง มหัพภาค ใช้เพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือจบความ ดังตัวอย่าง สอง จุลภาค ใช้คั่นจำนวนตัวเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละสามหลัก ดังตัวอย่าง สาม อันตภาค ใช้แยกประโยคเปรียบเทียบออกจากกัน ดังตัวอย่าง สี่ ทวิภาค ใช้แสดงมาตราส่วน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ห้า วิภัชภาค ใช้หลังคำดังนี้หรือดังต่อไปนี้ เพื่อแจกแจงรายการที่ตามหลังเครื่องหมายและใช้กับรายการที่แจกแจงครบทุกรายการ หก ยัติภังค์ ใช้บอกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านโดยเขียนไว้ระหว่างพยางค์แต่ละพยางค์ ดังตัวอย่าง เจ็ด วงเล็บ ใช้กับข้อความที่ขยายหรืออธิบายจากข้อความอื่น และข้อความในระหว่างวงเล็บนั้นจะอ่านหรือเว้นเสียก็ได้ ไม่ทำให้ข้อความนอกจากนั้นเสียไป แปด วงเล็บ ใช้กับคำหรือข้อความที่ขยายหรืออธิบายจากข้อความอื่น อีกลักษณะหนึ่งนั้น ได้มีการใช้เครื่องหมายวงเล็บอื่นด้วย เก้า วงเล็บปีกกา ใช้สำหรับควบคำหรือข้อความที่อยู่คนละบรรทัดเข้าด้วยกัน เพื่อให้รู้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเชื่อมโยงกัน อาจใช้เพียงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ สิบ ปรัศนี ใช้เมื่อสิ้นสุดความหรือประโยคที่เป็นคำถามดังตัวอย่าง สิบสอง อัญประกาศ ใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความนึกคิดดังตัวอย่าง สิบเอ็ด อัศเจรีย์ ใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยคที่เป็นคำอุทานดังตัวอย่าง สิบสาม อัญประกาศเดี่ยว ถ้าต้องการใช้เครื่องหมายอัญประกาศซ้อนในข้อความที่มีเครื่องหมายอัญประกาศอยู่แล้ว ให้ใช้เครื่องหมายอัญประกาศเดี่ยว ดังตัวอย่าง สิบสี่ ไม้ยมกหรือยมก ใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยค เพื่อให้อ่านซ้ำคำ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สิบห้า ไปยาลน้อย ใช้ละคำที่รู้กันดีแล้ว โดยละส่วนท้ายไว้เหลือแต่ส่วนหน้าของคำ พอเป็นที่เข้าใจ ดังตัวอย่าง สิบหก ไปยาลใหญ่ ใช้สำหรับละข้อความท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมากแต่ไม่ได้เขียนแสดงไว้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สิบเจ็ด ไข่ปลาหรือจุดไข่ปลา ใช้สำหรับละข้อความที่ไม่จำเป็นหรือไม่ได้กล่าว เพื่อจะชี้แจงว่าข้อความที่นำมากล่าวนั้น ตัดตอนมาเพียงบางส่วน ใช้ได้ทั้งตอนขึ้นต้น ตอนกลาง และตอนท้าย โดยใช้ละจุดอย่างน้อยสามจุด สิบแปด เส้นประ เส้นประมีหลักเกณฑ์การใช้อย่างเดียวกับเครื่องหมายไข่ปลาหรือจุดไข่ปลา สิบเก้า เสมอภาคหรือเท่ากับ ใช้เขียนระหว่างคำหรือข้อความ เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความทั้งสองอันนั้นเสมอกัน ยี่สิบ สัญประกาศ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษ ดังตัวอย่าง ยี่สิบเอ็ด บุพสัญญา ใช้เขียนแทนคำหรือข้อความที่อยู่บรรทัดบน หรือไม่ต้องเขียนซ้ำอีก แต่เวลาอ่านต้องอ่านเต็มคำของข้อความนั้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ยี่สิบสอง ทับ อ่านว่าทับ เวลาเขียนไม่ต้องเว้นวรรคหน้าและหลังเครื่องหมาย ดังตัวอย่าง ยี่สิบสาม อังคั่นเดี่ยว หรือชั้นเดียว ใช้เขียนเมื่อจบประโยค ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ยี่สิบสี่ อังคั่นคู่ ใช้เขียนไว้หลังหรือจบเรื่องใหญ่ ยี่สิบห้า ทัณฑฆาต ใช้สำหรับบอกให้รู้ว่าเป็นตัวสะกด ดังตัวอย่าง ตีนครุ หรือตีนกา ใช้เป็นเครื่องหมายบอกเงินตรา ตัวเลข กล่าวคือ ตัวเลขบนเส้นตั้งบอกจำนวนชั่ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ยี่สิบเจ็ด อังคั่นวิสรรชนีย์ ใช้เขียนไว้หลังโคลงแต่ละบทหรือข้อความที่สิ้นกระแสแต่ละตอนคล้ายกับมหัพภาค ซึ่งนิยมใช้อยู่ในปัจจุบันในหนังสือมูลบรรพกิจ ใช้อังคั่นวิสรรชนีย์เช่นเดียวกับเครื่องหมายจุดคู่ก็ได้ ยี่สิบแปด โคมูตร หรือเยี่ยววัว ใช้เขียนไว้ตอนสุดท้ายของเรื่องหรือตอนจบเรื่อง เขียนไว้ข้างหลังอังคั่นวิสรรชนีย์อีกด้วย ยี่สิบเก้า ฟองมันหรือตาไก่ ใช้สำหรับเขียนไว้ตอนต้นวรรค ต้นบรรทัด หรือข้อความสั้นๆ สามสิบ ฝนทองหรือฟันหนู ใช้สำหรับเขียนไว้ดันข้อความ สรุป การอ่านการเขียนทั่วไปที่กล่าวมานั้น ผู้อ่านและเขียนควรจดจำหลักในการใช้ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการอ่านและเขียนในชีวิตประจำวันน้อยที่สุด ทั้งในเรื่องการเขียนเว้นวรรคตอนที่จำเป็นในการเขียนเพื่อให้งานเขียนชัดเจนและเข้าใจง่าย เรื่องการอ่านตัวเลขก็ควรที่จะจดจำหลักในการอ่านทั้งการอ่านตัวเลขไทย การอ่านบ้านเลขที่ การอ่านหมายเลขโทรศัพท์ การอ่านหมายเลขทางหลวง การอ่านรหัสไปรษณีย์ เป็นต้น